อ่ะก็เลยถูกคนสนธิด่าคุณได้ยินไหม
เอ่อได้ยินครับก็
ไอ้เท้ง ไอ้เด็กเมื่อวานซืนได้ยินไหม
ครับได้ยินครับ
ประเด็นที่พรรคประชาชนเองตอนนี้ ก็มีศึกรอบด้านอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะกรณี ที่ผู้ชุมนุมในนามกลุ่มรวมพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตย อย่างคุณสนธิลิ้มทองกุลก็แสดงความไม่พอใจที่คุณทัศน์ณัฐพงษ์รวมถึงพรรคประชาชน ไปบอกว่า ไปยุให้รัฐประหาร
ค่ะ
คุณสนธิก็ยืนยันว่าไม่เคยยุให้รัฐประหาร ทหารเขาจะทำเขาไม่เคยมาบอกแต่ถ้าจะทำแต่ไม่ได้แปลว่ายุ เมื่อวานนี้ คุณณัฐพงศ์ก็ตอบเรื่องนี้ ฝั่งนั้นเขาก็โกรธไม่เคยเห็นเลย จู่ๆมาขอให้ถอนการสนับสนุน
ครับ
ถอนตัวมาจากการชุมนุมไม่เคยเห็นเลยพรรคประชาชนออกจุดยืนอย่างนั้นเลย
ผมเห็นแถลงการของพรรคประชาชนว่าเรายืนยันว่าการออกไปชุมนุมเรียกร้องให้นายกลาออก
เป็นสิทธิ์
หรือเป็นสิทธิ์แล้วก็การถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลเป็นสิทธิ์ในการชุมนุม
อืม
เรียกร้องตรงนี้ได้แต่เราไม่อยากเห็นการชี้นำ
อืม อืม
นะครับที่ไปสนับสนุนให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหาร
แต่คุณเชื่ออย่างนั้นจริงๆเหรอว่ามันมีกระบวนการที่จะพาไปสู่จุดนั้น
มันประเมินได้ครับจากจากสถานการณ์ที่เห็นอยู่แล้วผมก็คิดว่าเราไม่ได้ประเมินเกินจริง
อืม อ่ะก็เลยถูกคนสนธิด่าคุณได้ยินไหม
ได้ยินครับก็
ไอ้เท้ง ไอ้เด็กเมื่อวานซืนได้ยินไหม
ครับ ได้ยินครับคือคือคือตอนนี้ไม่ว่าพรรคประชาชนจะสื่อสารอะไรนี่โดนทุกทาง
ไม่พอเหรอที่เขาแถลง คุณสนธิก็บอกว่าผมไม่ได้ยุ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดการเมืองมันถึงทางตันเขาจะทำ เขาก็ไม่มาบอกผม
อืม
แกนนำออกมาหลายคนแล้วนะคุณจตุพร คุณวีระ
ค่ะ
ใครต่อใครออกมาบอกว่าไม่มี ไม่มีการเรียกร้องรัฐประหารไม่มีการยุให้รัฐประหาร คุณยังไม่เชื่อเหรอ
ครับก็ดีแล้วที่ทางแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมเขาออกมาสื่อสาร
อืม
ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติรัฐประหาร
อืม
และผมเองก็ได้ฟังคลิปนี้ของคุณสนธิเช่นเดียวกัน
อืม
นะเขาก็มีการพาดพิงถึงผมพอสมควร
ว่า
นะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ฟังเขาหรอกว่าเขาพูดบนเวทีอย่างไรจริงๆแล้วผมฟัง
เออ เออ
นะก็อยากจะสื่อสารถึงคุณสนธิเช่นเดียวกันว่า
ว่า
ฟังการสัมภาษณ์ของผมว่าผมเนี่ยยืนยันทุกครั้งว่าถึงแม้ผมรู้ว่าเขาไม่ได้พูดยุยงให้เกิดการปฏิวัติแต่ผมพูดชัดว่าคุณเองก็บนเวทีคุณไม่ได้พูดปิดช่องชัดว่าไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติประหารเพียงแต่เพิ่งมาพูดสื่อสารในภายหลัง
อืม อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ก็จะได้สื่อสารกันนะครับบนเวทีตรงนี้ก็จะได้เขาก็เองก็จะได้พาดพิงผมได้ถูกต้องมากขึ้นครับ
บอกเขาเลย
ก็เขาอาจจะไม่ได้ฟังการที่ผมสื่อสารนะครับต่อหน้าสื่ออย่างอย่างดีเพียงพอนะครับเลยทำให้เข้าใจผิดว่าตัวผมเองเนี่ยไปกล่าวหาเขา
อืม อืม อืม
ว่าเขายุยงให้เกิดการปฏิวัติ
ครับ
นะจริงๆเนี่ยผมพูดชัดนะครับไม่ไม่ต้องพูดย้ำอีกครั้ง
เออเออ
ก็เขาก็จะได้เข้าใจผมถูกและพาดพิงผมได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น
นอกจากนั้นประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับกรณีที่คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อบอก ที่ไปเรียกร้องให้ยุบสภา มีประวัติศาสตร์ทางการเมืองเมื่อปี สี่เก้า ยุบสภาแล้วก็ไม่จบ ยังมีการขัดขวางไม่ยอมรับการเลือกตั้งแล้วก็รัฐประหารปี สี่เก้า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ปี ห้าเจ็ด ยุบสภาแล้วก็ไม่จบกปปส.ก็ยังชุมนุมต่อกระทั่งมีการรัฐประหาร ก็มีการยกเคสว่ากรณีพรรคประชาชน ถ้าเกิดกรณีเขายุบพรรคคุณซ้ำสองขึ้นมาประเด็นเกี่ยวกับกรณี หนึ่งหนึ่งสองเสนอกฎหมาย
ค่ะ
ไอ้ที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้มันก็เคยเป็นไปได้มาแล้วทั้งนั้น เจ้าตัวบอกว่ายังไงไปฟังดู ท่านคิดว่าการยุบสภาเลือกตั้งเป็นทางออกดีที่สุด
ครับ
พร้อมอยู่แล้ว
ครับ
แต่คุณณัฐวุฒิก็บอก เขาก็ไม่อยากให้พรรคคุณมาหรอกอำนาจนิยมอ่ะอนุรักษ์นิยม
อืม
มาจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา ถึงขนาดอะไรนะ
ยุบพรรค
ยุบพรรคคุณครั้งที่สองอ่ะเพราะมีคนของ
ระเลือกตั้ง
สี่สิบสี่ สส
ค่ะ
มาอยู่ในพรรคประชาชน
ค่ะ
อะไรที่คิดว่าไม่มีเหตุผลมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วด้วยตุลาการภิวัตน์
อืม
หรืออาจจะเฉียบพลันทันใด สี่สิบสี่ คนในระหว่างกำลังจะเลือกตั้งถูกสอย อ้าวมันก็จะเกิดการเดินไปสู่ทางตันได้เขาเตือนอย่างนั้น
เอ่อเรื่องนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเป็นการคาดการณ์ที่เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเป็นอนาคตที่ยังมีความไม่แน่นอนว่าจะเกิดหรือไม่เกิด
อืม อืม
ระหว่างเลือกสองทางเลือกว่าเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วอนาคตไม่รู้ว่าผู้ถือใบอนุญาตที่สองเขาจะยอมให้เราหรือเปล่าซึ่งอาจจะยอมก็ได้นะฮะ
อ่า
กับอีกอันหนึ่งก็คือในอดีตเดินตามคนที่ถือใบอนุญาตที่สองมาแล้วโดยอดีตเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยเนี่ย
เออ
คุณจะเลือกทางไหน
อ่ะคุณบอกก่อนหน้านี้ไปยอมไปกับเขา
มันไม่สามารถแก้อะไรได้อยู่แล้วในอดีตที่ผ่านมา
ขนาดยอมยังโดนเลย
แต่แต่ไม่มีไม่มีพรรคอื่นโดนเท่าไหร่นะมี <laughs> โอเคอาจจะเป็นทางนี้โดนอย่างเดียวครับ
คือ โอ้อุตส่าห์ไปสยบยอม ไปร่วมกับเขา ถึงเวลาโดนตุ้ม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 จนกระทั่งรู้สึกว่าชินวัตรคงอยู่อยู่ยากแล้วล่ะพูดอย่างนั้นถูกไหม
ครับ ครับ
ขนาดยอมยังโดนแล้วคุณบอกว่าคุณจะสู้ สู้หมายถึงว่าเอาประชาชนไปหลังพิง เลือกตั้ง ไม่ตายเอาดาบหน้าเหรอ
คือการสู้ก็คงต้องสู้ทีละสเต็ปนะครับมีชั้นเชิงมีจังหวะการเดิน
อืม อืม
ผมว่าจังหวะการเดินณตอนนี้ก็คืออย่างน้อยๆแก้กติกาแก้รัฐธรรมนูญเดินหน้าไปก่อนปลดล็อกเรื่องอาวุธที่ถูกเอามาใช้ในกระบวนการนิติสงครามให้ได้ก่อน
คุณมองโลกในแง่ดีไปไหม นี่คือทรงอานุภาพที่สุด
ครับ
ถ้าคุณเป็นทฤษฎีแบบที่คุณว่าเนี่ยนะ
ครับ
คือตุลาการภิวัตน์หรือนิติสงคราม
ครับ
ไม่ต้องใช้ทหารแล้ว แล้วเขาจะยอมเหรอ
ก็ต้องใช้วิธีการขับเคลื่อนทีละ step เท่าที่เราประเมินสถานการณ์แล้วเราพยายามจะสู้ได้นะจากในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสองเสียงนะครับหมายถึงว่าลบเสียงงูเห่าเสียงอะไรไปแล้วเนี่ยของพรรคประชาชนเนี่ยก็เป็นเสียงที่ทรงอำนาจที่สามารถจะเอาไปเป็นเงื่อนไขต่อรองในการขยับเขยื้อนในในในเรื่องนี้
อ๋อเพราะฉะนั้นจะขอลอง อ่ะแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ อ่าทั้งหลายทั้งปวงมันถึงบอกว่าเดิมพันมันอยู่ที่แก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ยกร่างใหม่ปลดล็อกนิติสงครามตุลาการพิวัตร อ่าและคนที่จะกำหนดเกมนี้มันกลายเป็นพรรคการเมืองสีน้ำเงินไง